สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการสัตว์โลกน่ารู้กับครูสวนสัตว์โดยครูหน่อยค่ะ เดี๋ยวครูหน่อยจะพาน้องนักเรียนไปชมนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบกันด้านในนะคะ อันนี้บรรยากาศด้านนอกค่ะ เดี๋ยวตามครูหน่อยมาได้เลยนะคะ ตามมาค่ะตามมา อันนี้คือทางเข้านะคะ ทางเข้าของนกเพนกวินของเรานะคะ ตามมาได้เลยค่ะ มาด้านในเลย อันนี้จะเป็นพื้นที่ของนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบของเรานะคะ ด้านหลังของครูหน่อยก็จะเป็นนกเพนกวินนะคะ ก็จะเป็นสายพันธุ์ฮัมโบที่อยู่ในสวนสัตว์อุบลที่เราจัดเตรียมไว้ให้น้องๆได้รับชมนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ ส่วนด้านในของเรา ด้านในของเราก็จะเป็นมีแอร์ให้นะคะ เราตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา มีแอร์ประมาณ สี่ ตัวนะคะ แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำรองพัดลมให้ด้วยอีกสองตัวนะคะ นกเพนกวินของเราสามารถว่ายน้ำได้นะคะ แต่ไม่สามารถบินได้เนื่องจากว่าปีกของเขาเล็กๆนะคะ ด้านในของเราลักษณะเด่นของนกเพนกวินนะคะ ท้องของเขาเด็กๆน้องๆนักเรียนมองตามได้เลยนะคะ ท้องของเขาก็จะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีขีดดำรอบท้องเลยนะคะ แล้วก็จะมีปลายปากของเขาเล็กๆนะคะ เอาไว้เวลาเขากินอาหารคล้ายๆเป็ดบ้านเรานี่เองนะคะ ทีนี้เวลาเขาจะมีภัยมาอย่างนี้เขาจะส่งเสียงนะคะ ส่งเสียงดังเพื่อให้เพื่อนๆได้คอยระวังตัวว่าเวลามีภัยมานั่นเองนะ ทีนี้เวลาเราให้อาหารเราจะให้เป็นปลาทูที่สวนสัตว์เราจะให้เป็นปลาทูแล้วก็ปูเล็กปูน้อยนะคะ ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศไปก่อนเดี๋ยว ด้านนอกก็จะเป็นช่วงเช้าช่วงเช้าเราจะปล่อยนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบของเราปล่อยเล่นน้ำอยู่ตรงนี้นะคะช่วงเช้านะคะประมาณสักสองชั่วโมงเนาะเพื่ออาบแดดนะคะทีนี้นะคะ ส่วนแสดงของเราตรงช่วงนี้นะคะเราจะมีการให้อาหารหรือว่าป้อนอาหารนั่นเองนะคะรอบเช้ากับรอบบ่ายนะคะเราจะให้อยู่สองรอบนะคะรอบประมาณสิบโมง สี่สิบนาทีนะคะที่เราให้ไปเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องนกเพนกวินต่างๆกันเนาะว่า เราจะ แตกต่างกันยังไงบ้างนะคะกับนกเพนกวินมีกี่สายพันธุ์นะคะนกเพนกวินสิ่งที่น่าสนใจนะคะคือการดัดแปลงของอวัยวะที่การใช้เพื่อเพื่อการแบกว่ายที่ปีกเล็กๆที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะก็จะมีหน้าอกของเขาก็จะเป็นสีขาว ด้านหลังก็จะเป็นสีดำส่วนหัวของเขาก็จะมีสีขาวบ้างนะคะแล้วก็ปากของเขาผ่านการดัดแปลงมาถึงคอเลยนะส่วนด้านอาหารที่คุณหน่อยพูดไปแล้วก็จะเป็น ปลาทูและกุ้งตัวเสริมที่เราให้ไปนะคะแล้วก็เขาอาศัยอยู่ตรงไหนได้บ้างนะคะอาศัยอยู่ที่ เขตร้อนทางหมู่เกาะ ปูโนที่เราที่เขาอาศัยอยู่นะคะแล้วก็อุณหภูมิที่เขาเตรียมไว้ที่คุณหน่อยก็พูดได้ไปแล้วนะคะประมาณ ยี่สิบห้าองศาที่เราเตรียมไว้ให้นะคะแล้วก็ช่วงวัยเจริญพันธุ์ก็จะอยู่ในช่วงชนิดนี้จะอยู่ในช่วง วัยเจริญพันธุ์เขาจะ กับชายฝั่งของเขานะคะเป็นหนึ่ง การฟักไข่กันแล้วกันปีละครั้งนะคะแล้วก็ เป็นฝูงเล็กๆที่เขาอยู่กันก็อยู่กันเป็นฝูงแล้วก็ฤดูใบไม้ผลินะคะแล้วก็จะมีการสร้างก้อนหินและกิ่งไม้สร้างก้อนหินและกิ่งไม้แล้วก็การวางไข่ของเขา หนึ่งถึงสาม ฟองนั่นเองออกลูกเป็นไข่นะคะทีนี้พฤติกรรมของนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบเป็นสัตว์สังคมชอบอยู่กันเป็นฝูง เขาจะอยู่กันเป็นฝูงแล้วก็จะเป็นนกเพนกวินที่ท่านเห็นนี้คือสายพันธุ์ที่ ไม่ได้อยู่ในหิมะนะเหมือนเพนกวินอื่นๆแล้วก็เพนกวินที่อยู่ในขั้วโลกเหนือ หรือขั้วโลกใต้เท่านั้น จะอยู่ขั้วโลกเหนือก็จะเป็นนกเพนกวินที่โตที่สุดก็คือนกเพนกวินจักรพรรดินะรองจาก รองจากนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนะคะเขาจะมีส่วนสูงด้วยนะเดี๋ยวครูจะพาน้องนักเรียนไป ชมส่วนสูงของนกเพนกวินจักรพรรดิเลยตามมาค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นนกเพนกวินจักรพรรดิสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสองเซนแต่ครูหน่อยสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนั่นเองปึ๊บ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 นะคะ นี่ไง อันนี้ของจักรพรรดินะคะแต่ส่วนครูหน่อยก็หนึ่งร้อยห้าสิบตัวก็ เพนกวินนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้อีกเรื่องหนึ่งเนาะสถานที่ข้างในของเขาเนาะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศน้องบ้างอยู่ด้านในนะคะเพนกวินของเรา บรรยากาศด้านในตอนนี้นะคะช่วงเวลาของเราก็จะอยู่ช่วงประมาณบ่ายสามสี่สิบน้องเพนกวินของเราตอนนี้อยู่ในห้องแอร์นะคะอยู่ในห้องแอร์เครื่องฟอกอากาศก็มีเราจะเตรียมพร้อมทุกอย่างเลยแล้วก็ช่วงนี้ มองได้นะว่าเขาทำอะไรพฤติกรรมของเขาแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะตัวแรกจะนอนนะคะตัวแรกจะนอนตัวที่สองกำลังเดินแล้วก็มองไปมองมาว่าจะมีภัยมาหาเขาหรือไม่นะคะเขาก็จะมองซ้ายมองขวาตัวข้างล่างก็จะอยู่คือช่วงนี้จะเป็นช่วงปรับอากาศเพราะว่าเขากลับเข้ามาจากข้างนอก บางครั้งก็จะเล่นน้ำแต่วันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะคะเพราะว่าเขาเล่นไปแล้วเรามาไม่ทันนะคะช่วงบ่ายสามครึ่งเขาน่าจะเล่นตั้งแต่บ่ายสองแล้วทีนี้บางตัวก็จะไซส์ขนที่เพื่อให้ให้ขนแห้ง เพื่อให้ขนของเขาได้ซับได้แห้งไวนะไปแล้วอีกหนึ่งตัวนะคะไอ้น้องสามารถมองตาม นกเพนกวินของเราได้เลยนะคะ ทีนี้ครูหน่อยอยากให้น้องๆที่มาเที่ยวนะคะให้ เด็กๆก็จะมีป้ายเนาะป้ายที่เราเตรียมไว้นะคะคือป้ายห้ามก็จะหนึ่งเราถ่ายรูปได้ เราถ่ายเดี๋ยวเราไปดูข้อห้ามกันบ้างว่าเรามาเที่ยวสวนสัตว์แล้วของเราต้องมีข้อห้ามอะไรบ้างนะคะที่โซนของเพนกวินของเรานะคะ ตัวนี้เขาบอกว่า เด็กๆห้ามเคาะกระจกนะคะอย่างนี้บอกว่าเคาะกระจกก๊อกก๊อกได้ไหมไม่ได้นะคะเดี๋ยวกระจกแตกนะห้ามปีนป่ายนะคะเพราะว่าอาจจะได้รับอุบัติเหตุได้นะอันนี้คือข้อห้ามของเราเขาบอกว่าห้าม ขว้างปาสิ่งของลงไปในโซนแสดงเพราะว่าอาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะคะนกเพนกวินของเรา ทีนี้ถ้าเด็กๆอยากชมรอบโชว์ต้องมาแต่เช้านะคะประมาณ สิบโมงครึ่งเนาะเพื่อมารอการป้อนอาหารของพี่ keeper ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆเนาะก็จะไป ไปชม พฤติกรรมของเขาบ้างนะคะว่าเขาจะสื่อสารและทักทายกันอย่างไรนะคะเขาก็จะส่งเสียงดังเพนกวินของเราเวลาเขาจะทักทายกันก็เหมือนที่เด็กๆคุยกันเนาะเวลาตื่นเช้ามาก็จะมาเจอเพื่อนๆก็จะทักทายกันเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวอันนั้นก็เพนกวินก็เหมือนกันนะคะก็เหมือนกันที่ส่งเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวเหมือนกัน แล้วก็จะมีไอ้ประมาณว่า ถ้าเรามาเที่ยวเราจะได้ถ่ายรูปตรงไหนได้บ้างน้องนักเรียนถ้ามาเที่ยวแล้วเราจะถ่ายโซนเพนกวินอย่างนี้น้องๆก็สามารถเข้ามาถ่ายตรงมุมนี้ได้นะคะแล้วก็ เอ็กอาร์ต ได้เลยนะคะตามที่น้องๆชอบตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องรออีกสักพักนึงให้นกเพนกวินได้ลงน้ำแต่ไม่มั่นใจนะว่าเขาจะลงช่วงบ่ายอีกไหมนะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังขยับเขยื้อนอยู่นะคะวันนี้ได้เกียรติรับเชิญจากพี่อาร์มนะคะวันนี้เป็นพี่ keeper ของเรานะคะน้องนักเรียนจะได้พบกับพี่อาร์มค่ะ
คร
พี่อามสวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับครูพี่หน่อยครับอ่าสวัสดีครับผมนายอนุพงศ์สิงหนาถนะครับเป็นผู้ดูแลหรือเลี้ยงดูนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบของสวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
อ่าวันนี้เดี๋ยวจะมาให้องค์ความรู้เกี่ยวกับนกเพนกวินให้กับ น้องๆนักเรียนนะครับโอเคครับวันนี้พี่หน่อยของเรามีอะไรสอบถามเป็นพิเศษไหมครับ
อ๋อพี่หน่อยอยากรู้ว่านกเพนกวินของเรานี่ที่สวนสัตว์อุบลเนี่ยเราให้อะไรเป็นอาหารคะ
อ่าของนกเพนกวินของสวนสัตว์อุบลราชธานีของเรานะครับเราจะให้เป็นปลาทูสดนะครับอ่าซึ่งเป็นการแช่นะครับแช่น้ำแข็งเพื่อมาละลายนะครับแล้วก็เราจะให้เป็นตัวเลยอ่านกหนึ่งตัวนะครับจะกินปลาทูได้ประมาณ
เป็นตัว
ห้าถึงสิบ ตัวต่อวันนะครับ
ว้า ว ค่ะทีนี้ไอเวลาไอของนกเพนกวินที่ที่เราปล่อยข้างนอกนี้ประมาณกี่กี่ชั่วโมงคะ
อ่าตัวนี้จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วยนะครับเวลาการปล่อยนกเพนกวินนะครับอย่างสมมติว่าในช่วงเช้าอากาศดีๆแจ่มใสแจ่มใสมีแสงแดดอย่างเงี้ยเราก็จะปล่อยนกออกมาเพื่อให้เขาได้รับแสงแดดนะครับเล่นแสงแดดบ้างในช่วงเวลากลางวันนะครับแต่ถ้าเป็นอากาศครึ้มอย่างเงี้ยเราจะไม่ปล่อยเขาออกมาจะอยู่ในห้องแอร์และซึ่งอ่าซึ่งช่วงเวลาในการปล่อยอย่างเงี้ยครับอ่าเราปล่อยมาเสร็จแล้วเราจะปล่อยนกเพนกวินได้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้น
ว้าว
อ่าเพราะว่าเขาจะอยู่อากาศร้อนไม่ได้
อ๋อแล้วอุณหภูมิที่เขาอยู่ตอนนี้ล่ะคะพี่อาม
อ่าอุณหภูมิในห้องนะครับถ้าเป็นส่วนของห้องแอร์ของส่วนแสดงของเขานะครับอุณหภูมิในห้องจะอยู่ที่ ยี่สิบ องศาอ่ายี่สิบ องศากันเลยอ่าโดยปกติแล้วโดยปกติอุณหภูมิห้องของ เราเองจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า แต่สำหรับส่วนนกเพนกวินจะอยู่ที่ ยี่สิบ องศา แล้วซึ่งแอร์ ยี่สิบ องศานี้เราจะเปิดแค่ตัวเดียวไม่ได้ อ่าเราจะเห็นของส่วนแสดงของนกเพนกวินของเรานะครับเราจะเปิดแอร์อยู่ที่ สาม ตัวต่อ หนึ่ง วันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเราต้องสลับแอร์นะครับเพื่อป้องกันการทำงานหนักของแอร์ด้วยนะครับ
ว้าวทีนี้นกเพนกวินของเราสามารถบินได้ไหมคะ
อ่าตัวนี้ คือส่วนมากนกเพนกวินแต่เราจะเข้าใจว่าเขาเป็นสัตว์ปีกอ่าเป็นสัตว์ปีกนะครับการเป็นที่เป็นสัตว์ปีกของเขานะครับปีกของเขาจะวิวัฒนาการอ่าเขาเป็นสัตว์ปีกจริงๆแต่
ใช่ค่ะเขาไม่
บินไม่ได้
บินไม่ได้
ซึ่งปีกของเขาจะวิวัฒนาการมาเพื่อให้ใช้ในการว่ายน้ำอ่าแต่ไม่สามารถบินได้ แล้วก็ตัวนี้ลักษณะพิเศษของเขา ตัวเมียจะเป็นคนออกไข่แต่ตัวผู้จะเป็นคนฟักไข่
อ้าว
อ่าครับ
อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เลยนะคะทีนี้ช่วงเวลาของเขาไม่สบายพี่คิปเปอร์มีวิธีรักษายังไงคะ
ใช่ อื ม อ่าในการจัดการนะครับของสวนสัตว์เรานะครับเราจะมีทีมสัตวแพทย์หรือคุณหมอ
ค่ะ คุณหมอ
ซึ่งถ้าเราตอนเช้าเรามาทำงานเราก็จะเห็นว่าถ้านกเพนกวินของเรามันป่วยหรือน้องมีอาการป่วยอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้เลยว่าเขาซึมเขาไม่เดินเข้ามาเล่นด้วยหรือพฤติกรรมจะแตกต่างออกไปจะแยกตัวออกจากฝูงไม่กินอาหารเราก็จะเริ่มทำการแจ้ง ทีมหมอหรือทีมคุณหมอหรือทีมสัตวแพทย์เพื่อเข้ามาดูอาการอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเป็นขั้นตอนของทีมสัตวแพทย์ซึ่งเขาจะ ทำการรักษาอีกทีหนึ่งครับ
ทีนี้นะคะอีกข้อหนึ่งเนาะพี่อาร์มเนาะทีนี้เวลาเราโชว์นี้รอบรอบโชว์เสร็จแล้วเราจะเก็บไหมคะหรือว่าจะปล่อยไว้แบบนี้เลยเข้าไปข้างในในห้องไหม
ครับผม อ่าตัวนี้ ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นรอบโชว์นะครับเราจะโชว์เฉพาะเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์จะมีสองรอบโชว์อ่าสองรอบโชว์จะมีรอบเช้ารอบเช้าก็คือ
อืม อ๋อ
สิบโมงครึ่งแล้วก็รอบบ่ายจะเป็นบ่ายโมงสามสิบนาทีนะครับหรือบ่ายโมงครึ่งนะครับในการโชว์น้องเพนกวินแล้วเราจะโชว์ในการป้อนอาหารซึ่งน้องๆถ้าน้องๆโรงเรียนมาในเสาร์อาทิตย์มาครับผู้ปกครองมาเราก็จะได้ร่วมป้อนอาหารกันที่ส่วนแสดงด้านนอกด้วยในช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์แต่ถ้าไม่มีโชว์เราจะอยู่ในห้องแอร์จะให้น้องอยู่ในห้องแอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่าเขาจะอยู่ในห้องนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย โอเคครับ
ค่ะแล้วช่วงที่เรา กลับบ้านนี้มีวิธีจัดการยังไงคะ
อ่าช่วงวิธีการกลับบ้านนะครับเราก่อนเลิกงานเนี้ยเราก็จะเช็คก่อนว่าน้องของเราอยู่ดีไหมกำลังทำอะไรอยู่ก่อนที่จะก่อนที่จะเลิกงานหรือกลับบ้านสี่โมงครึ่งอะไรประมาณเนี้ยครับอ่าเราก็จะเช็คน้องก่อนว่าน้องสุขภาพโอเคไหมถ้าโอเคปุ๊บเราก็เริ่มทำการปิดไฟปิดทุกอย่างเหลือไว้แอร์กับเครื่องกรองอากาศแล้วก็พัดลมอ่าเพื่อเราต้องเปิดแอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงให้เขาอยู่แล้วโอเค
กับน้อง อืม แหมวันนี้ก็ได้น้องนักเรียนของเราก็ได้ความรู้จากพี่อาร์มกันเยอะพอสมควรนะคะเดี๋ยว ก็ขอขอบคุณพี่อาร์มนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ที่ให้ความรู้ของเรามาซะเยอะเลยน้องนักเรียนก็ได้เยอะมากด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม อ่าเดี๋ยวโอกาสหน้าหวังว่าจะได้เจอกันใหม่นะครับสำหรับน้องๆโรงเรียนนะครับอาจจะเจอในสวนสัตว์ด้วยนะครับบ๊ายบาย